แดงหน่อยแดงน้อย อืม มีม่อมมีตัวอ้วน สองตัวนี้บ่ดื้อ อืม สองตัวนี้ไม่ดื้อ สองตัวนี้ไม่ดื้อ อืม ไม่ถูกล่ามมาดูตัวดื้อนะ ทีนี้ ตัวดื้อ <laughs> ตะลิโตน โอ้ยถูกล่ามด้วยโซ่ ถูกล่ามถูกล่ามไปข่มขู่ คนในหมู่บ้าน หมาในหมู่บ้านไม่ใช่คน ไปขู่ไปกินแย่งอาหารเขา ล่ามมาคืนนี้วันวันนี้วันที่สองคืนนี้จะเป็นคืนที่สองของเขา นั่งลง นั่งลงเร็ว นั่งอีก นั่งอีกนั่งลง อืม <laughs> เออตัวดื้อตัวดื้อหางขอด เสร็จละ สวัสดี ดีกันเร็วดีเร็วดี อ่าดีสวัสดีเขาสวัสดีเป็นเลยนะ อืมอืมดื้อดื้อปล่อยไม่ได้ อืม ดื้อดื้อ นี่แม่มัน อืม นั่งลง นั่งลงเร็ว นั่งลง เร็ว นั่งลง